โอไฮโยมินาสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับอยู่กับสลามนะ วันนี้นะครับก็อยู่กับ map ที่ชื่อว่า Demonfall นะครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะพาหานะครับ พาหาคริสตัลนะครับผม หรือว่าผมเรียกประจำนะครับ ก็จะเป็นเพชรนะทุกคนนะ ก็จะเอาไว้ทำปราณหรือว่าเอาไว้หาเงินได้นะครับผม ก็ถ้ายังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับทุกคน อย่างแรกนะครับผมก็ให้มาคุยกับคนขี่ม้านะครับผม เพื่อเราจะไปเมืองนะครับ เมืองที่เราจะไปกันนะครับ ทุกคนก็จะเป็นเมืองโอคุยะนะครับ ทุกคน ก็จะเสียหนึ่งร้อยเยนนะครับ แล้วก็ไปเมืองโอคุยะกันนะครับผม โอเค หลังจากที่เรามาเมืองโอคุยะแล้วนะครับ ทุกคน เราก็จะทำการเดินทางนะครับ เพื่อไปหาคริสตัลนะครับผม หรือว่าไปหาเพชรนะครับผม พอเราเดินออกมาแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการเลี้ยวขวานะครับผม แล้วก็ออกประตูเมืองไปนะครับทุกคน เราก็เจอประตูเมืองแล้วนะครับทุกคน อ่า แล้วก็ทำการวิ่งไปนะครับผม วิ่งไปเรื่อยๆเลยจนถึงแยกนะครับ ก็จะมีซ้ายกับขวานะครับทุกคน เราก็จะไปทางขวากันเนอะ หลังจากที่เราไปทางขวาเสร็จเนี่ย เราก็วิ่งตรงยาวเลยนะครับทุกคน แล้วก็วิ่งตามทางเลยนะครับทุกคนนะ ถามว่าเพชรเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะสามารถแลกนะครับผม แลกเป็นเงินได้ แล้วก็เอาไว้ทำปราณนะครับผม อย่างเช่นปราณที่ผมอ่าที่มันต้องใช้ที่ผมรู้นะครับ ก็น่าจะเป็นปราณเสียงนะครับทุกคน ปราณเสียงเนี่ยก็จะใช้นะครับทั้งหมดสามก้อนนะครับผม รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับทุกคน ผมก็จะแปะรูปเอาไว้เนอะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการหากันนะครับผม พอเรามาถึงเมืองกังหันลมแล้วนะครับทุกคน ก็ให้เรานะครับไปทางที่มีดอกซากุระนะครับทุกคน เป็นต้นไม้สีชมพูนะครับทุกคน ก็ให้เราวิ่งไปทางนั้นเลยนะ ก็ให้เรานะครับทำการปีนขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน อ่า เราก็จะปีนอีกรอบนึงนะครับผม อ่า พอเราขึ้นมาข้างบนเสร็จแล้วนะครับทุกคน ก็ให้เรานะครับไปหลังเมืองนะครับทุกคน ก็จะเป็นเมืองเสาหลักนะที่ผมเรียกประจำนะครับผม ก็ให้วิ่งนะครับไปตรงร้านเสื้อผ้านะครับทุกคน หลังจากที่เราเจอร้านเสื้อผ้าแล้วนะครับทุกคน ก็ให้เรานะครับกระโดดขึ้นไปข้างบนเลยนะ อ่า แล้วก็กระโดดออกมาข้างนอกนะครับผม ก็ทำการปีนเหมือนเดิมนะครับทุกคน อ่า ปีนตรงนี้นะ โอเค หลังจากที่เราปีนมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะปีนตรงนี้นะครับผม ใกล้ๆกันนะทุกคนนะ อ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดนะครับที่ drop คริสตัลนะครับทุกคน หรือว่าเพชรนะครับผม ก็จะ drop อยู่บริเวณข้างหน้านี้นะครับทุกคน นี่ตรงนี้นะครับผม ก็ถ้าเราไม่เจอเนี่ย หรือว่าเราเจอของอย่างอื่นเนี่ย ให้เรานะครับกดย้ายเซิร์ฟนะครับทุกคน ผมก็จะย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคริสตัลนะครับทุกคน ผมบอกเลยว่าจุดตรงนี้นะครับ เอาไว้หาเงินได้ดีมากๆนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะสุ่มเกิดหลายอย่างมากนะครับผม ก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเพชรแดงอ่ะ เพชรสีแดง แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าเพชรสีเขียวเนอะ ผมไม่รู้ว่าเรียกเพชรหรือเปล่านะครับทุกคน อ่า ผมก็จะทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันไม่เจอก็คือสุ่มไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็คือให้เรานะครับออกเซิร์ฟเข้าใหม่ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ก็คือกากบาทออกเกมไปเลยนะครับผม แล้วก็เข้ามาใหม่นะครับทุกคน มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่คือเงินที่ได้มาผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มกว่าการไปเก็บแบบว่าไปเก็บทีละชิ้นนะทุกคนนะ แบบว่าของประดับต่างๆนะครับ ถ้าจะหาเงินนะครับผม เพราะว่าการย้ายเซิร์ฟนะครับ มันจะคุ้มกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรจากการที่เรากดรีเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับผม หรือว่าการกดออกเซิร์ฟเข้าใหม่ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ นี่นะครับผมเราก็เจอแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับเป็นคริสตัลแบบนี้เลยนะครับผม เราก็จะทำการเก็บไปนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าของที่ผมได้มาเนี่ยก็ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะทุกคนนะ ถ้าตีเป็นเงินแล้วนะครับ ก็น่าจะได้หลายบาทเลยนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปทำการขายกันนะครับผม ผมก็จะไปเมืองแรกนะครับทุกคนเพื่อเอาไปขายของนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเมืองอื่นเนี่ยเอาไปขายได้หรือเปล่า แต่ผมเนี่ยจะเอาไปขายเมืองแรกนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับทุกคนหลังจากนะครับที่ผมเนี่ยได้ทำการรีเซ็ตตัวละครนะครับ ผมก็จะมาขายตรงนี้นะครับผม มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับที่จุดรีเซ็ตตัวละครหรือว่าจุดเตียงนอนเรานะทุกคนนะ นี่นะครับผมก็จะมาขายตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการขายนะครับผม แต่ผมขอย้ำไว้ก่อนนะว่าเวลาเราขายเนี่ยมันก็จะหายหมดเลยนะครับ พวกของแบบว่าที่มันอยู่ตามพื้นนะครับทุกคน มันก็จะถูกขายไปหมดเลยนะครับผม ก็จะเป็นของพวกนี้นะ เอ้า เวรกรรมบอสเกิดทุกคน เดี๋ยวผมต้องรีบขายก่อนนะครับ เนื่องจากบอสเกิดนะ โอเค โอเค กดขาย นี่นะครับผม เนี่ยทุกคนได้มาหลายบาทมาก ประมาณเกือบหมื่นหนึ่งอ่ะทุกคน ก็ได้เงินมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับทุกคน เพชรหรือว่าคริสตัลนะครับ ก็จะเอาไว้แลกนะครับผม เอาไว้ทำปาน แล้วก็เอาไว้หาเงินนะครับทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับจุดการหาคริสตัลนะครับทุกคน หรือว่าเพชรเนอะ ก็ถ้ายังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวไปตีบอสก่อนนะครับผม เพื่อไปฟาร์มเวลนะ สวัสดีครับ